สวัสดีค่ะ พบกับรายการ SN TOUR เราอนุธิดานุ้ยไม่ฝ้ายค่ะ
เราจินตาฟนิมิตนัชชาค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเริ่มความสนุกกันใน EP นี้เนี่ย มีใครสงสัยกันไหมคะว่าสถานที่เนี่ยดูแปลกหูแปลกตาไปจาก EP ก่อน
ใช่แล้ว เพราะปกติเนี่ยพวกเราอยู่กันแต่บนตึก แต่วันนี้เนี่ยนะคะพวกเราจะพาทุกคนมาหาอะไรเล่นสนุกๆกันลานกว้างๆลมเย็นๆแบบนี้ จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก
ๆ เล่นว่าว
ไม่ใช่ฟุตซอลต่างหาก
แล้วเราก็ได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้เนี่ยนักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนเราได้ไปรับรางวัลมาด้วยแหละ
งั้นเราไปพบกับแขกรับเชิญกันเลยค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนางสาวกนิชาหลักมั่น ชื่อเล่นชื่อบิวค่ะ
ชื่อนางสาวกัลยาทองแตงชื่อเล่นชื่อหนึ่งค่ะ
เราได้ยินมาว่านักกีฬาฟุตซอลของโรงเรียนเราเนี่ยไปแข่งกันมาหลายที่เลยใช่ไหมคะช่วยเล่าประสบการณ์และรางวัลที่ประทับใจให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็ตอนนั้นไปแข่งมาครั้งแรกนะคะ ตอนม.2 ค่ะ ไปแข่งรายการกรมพละค่ะ ก็ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กลัว เพราะว่าคู่แข่งน่ากลัวค่ะ ก็ moment ที่ประทับใจนะคะ ตอนนั้น ปีที่แล้วไปแข่งมาได้แชมป์กลับมาที่หนึ่งค่ะ ก็รู้สึกดีใจค่ะ
ตอนนั้นไปแข่งครั้งแรกที่รายการ กีฬามิตรไมตรีคลับค่ะ มีความรู้สึกตื่นเต้น กังวล กลัว โมเมนต์ที่ประทับใจคือ ไปแข่งกีฬามิตรไมตรีคลับได้ที่หนึ่งค่ะ
โห สุดยอดไปเลยค่ะ งั้นวันนี้พวกเราขอรบกวนทั้งสองคน ช่วยฝึกสอนการเตะฟุตซอลเบื้องต้นได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
งั้นเราไปเริ่มกันเลย แต่ว่าถ้าจะให้เล่นฟุตซอลแค่สองคนมันก็จะเหงาไปหน่อยไหมคะ
เราก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ วันนี้เราเลยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษพิเศษมากันด้วยค่ะ
แนะนำตัวกันหน่อยค่ะ
เราชื่อสุกิตายอมินจ๋าค่ะ เราพิชามนชูศรีพลอยค่ะ
ในเมื่อสมาชิกเรามากันครบแล้ว งั้นเราก็ไปเล่นกันเลยค่ะ
ก่อนที่เราจะไปเตะบอลนะคะ เราต้องวอร์มร่างกายก่อนค่ะท่าที่หนึ่งนะคะก็เอาขาขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เขย่งขึ้น อย่างนี้ เอาทำเพื่อกระตุ้นร่างกายค่ะ ก็ท่าที่สามเอ้ยท่าที่สองค่ะ ก็อย่างนี้ แล้วก็เขย่งขึ้นเหมือนเดิม เรากระตุ้นไปเพราะว่าตอนแข่งเราจะได้ตื่นตัวแล้วก็ เล่นได้เต็มที่ค่ะ ก็ท่าที่สาม มาท่าสุดท้ายก็เป็นอย่างนี้ค่ะอ้าขาออก แล้วก็ ย่อลงไป ก็สลับ ค่ะ มันก็จะตึงๆตรงนี้ ก็ย่อลงไปอีก ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ท่าแรกก็จะเป็นแปรบอลนะคะ ก็ใช้ตรงนี้ค่ะ ท่าที่สองก็เป็นหลังเท้านะคะ ใช้ตรงนี้
และเราอยู่ในช่วงเกม Power Puff Go
โดยกติกามีดังนี้ ผู้เล่นทั้ง 4 คนจะต้องโอนอยออกเพื่อแบ่งทีมกัน และแข่งขันกันยิงประตูให้โดนเป้า โดยที่เป้าแต่ละอันมีคะแนนไม่เท่ากัน ดังนี้
ตัวแรกบอสซัมบวก 3 คะแนน บับเบิ้ลบวก 2 คะแนน บัตเตอร์คัพบวก 1 คะแนน และโมโจโจโจ้ลบ 2 คะแนน
น้อยออก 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 ผมเชื่อใจคุณ ผมจะทำให้มันดีที่สุด เฮ้ยผมจะกู้หน้าคุณมา คุณไว้ใจตัวผมอ่ะ มาก คาดหวังอย่า เลิศ
จบกันไปแล้วกับเกม Power Puff Go คะแนนรวมทั้งหมดของลิเวอร์พูลมี 6 คะแนน และของแมนมีมี 2 คะแนน และทีมที่ชนะก็คือ ลิเวอร์พูล หลังจากที่พวกเราได้เตะฟุตซอลกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราจึงได้ทำการ cool down เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัว และลดอุณหภูมิของร่างกาย ลดโอกาสหน้ามืดหรือภาวะความดันโลหิตต่ำลงหลังออกกำลังกายได้
วันนี้ก็ขอขอบคุณพี่หนึ่งและน้องบิวที่มาให้ความรู้กับพวกเรา และพลอยจ๋าที่มาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะคะ บ๊ายบาย
และสำหรับคลิปต่อไปพวกเราจะพาทุกคนไปทัวร์ที่ไหนกันอีก ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆของพวกเรากันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย